บาดนี้ ถืกแล้วเพิ่นสั่นอู้ อู้ยเอาเลยครับเอาเลยครับบาดนี้อุ้ย สุดยอดครับสุดยอดครับตัวนี้ ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุกหน้าใหญ่แฮงครับ
ใส่เหยื่อไปว่างหัน
บ่นั่นล่ะเฮาว่ามันต้องยามเร็วๆเด้ ซั่นมันหลุดเดี๋ยวเดี๋ยว
อื้อพี่น้อง หลังนี้มีอาการครับมีอาการอู้ยเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว อู้ยปลาดุกปลาดุกปลาดุกพี่น้อง อู้ยปลาดุกใส่นี่ แน่นอนนะครับพี่น้องมาเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะครับ สุผู้สุคนเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันในบรรยากาศยามแลงเนาะครับเนาะก็มีเสียงเขียดเสียงกบฮ้องเนาะครับเนาะ อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเราล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ ออกมานอนนาเนาะครับเนาะ ก็เอาเบ็ดมาใส่นำครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ใส่ไปแล้วเนาะครับหว่างเว็นนี้ครับ ก็ถืกปลาข่อตัวน้อยน้อยเนาะครับเนาะก็ พ่อเพิ่นใส่ครับก็ยามมาแล้วครับ ตอนแลงว่าสิใส่ก็สิพาพี่น้องไปยามเบิ่งเนาะครับว่าสิหมานบ่เนาะครับเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวก็ พ่อเพิ่นเลาะใส่ไว้แล้วเนาะครับก็ท่ายามนำกันเทื่อเดียวครับมื้อแลงเนาะครับเนาะ โอเคครับ ครับ ได้เวลายามแล้วครับพี่น้องบัดนี้ หลังแรกครับ หลังแรกข้างเถียงเลยเนาะครับพี่น้องเนาะ เหยื่อยังยังอยู่ครับพี่น้อง นะครับลุ้นหลังต่อไปครับ หลังที่สองครับพี่น้องมีอาการครับ มีอาการครับมีอาการ โอ้สายตึงๆเป็นจั่งใดน้อ โอ้หลุดหลุดครับหลุดพี่น้อง โอ้หลุดหลุดครับ แต่ว่ามีร่องรอยมากินอยู่ครับพี่น้อง ไปหลังนี้ อื้อหือ อู้ปลาเข็งปลาเข็งพี่น้อง อืมปลาเข็งน้อยครับ เอาเอาครับ ปลดก่อนพี่น้อง ตัวนี้ ปลาเข็งตัวน้อยเนาะครับเนาะ อุ้ยหลังนี้ก็ ถืกปลาเข็งครับ อื้อหือโอ้ยหลุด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  ปลาอยู่ไร่อยู่นาเนาะครับพี่น้องออกมานอนนาซื่อๆดอกครับมื้อนี้ ครับ ไปครับหลังต่อไปครับ ยามเบิ่งหลังนี้อีก หลังนี้หลังนี้ครับเป็นจั่งใดเอ้ามีอาการครับพี่น้องฮึฮึ ฮึห่วยปลาหยังล่ะบัดนี้ โอ้ปลาดุกปลาดุกครับปลาดุก โอ้ปลาดุกนี่เอ้าเฮ้ย โอ้ปลาดุกนาน้อยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ครับลงมาก็เปิดเกมเลยครับพี่น้อง แต่ว่าตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็ผ่านอยู่ดอกครับส่ำนี้ ไปครับหลังนี้หลุด โอ้หลุดครับพี่น้อง ไปครับ หลังนี้เป็นจั่งใดครับพี่น้อง เอ้าเอ้าเอ้าโอ้มีอาการอยู่ครับมีอาการอยู่ ปลาดุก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 น้อยครับพี่น้อง โอ้ ปลาดุกน้อยๆเนาะใส่จิ๋วครับแต่ว่าพอได้อยู่ครับส่ำนี้ ปลาดุกนาครับพี่น้อง โอ้ย กินเลิกบ่ อืม เอาดีๆเด้อสิบ่ถูกถุง <laughs> ไปครับไปครับหลังต่อไปครับอู้นี่ครับพี่น้อง ปลาดุกผมใส่ไว้เมื่อคืนเนาะครับเนาะ บ่ได้มาเอาเลยครับนี่ถูกในนี่เลยครับหลังนี้เลยพี่น้อง มันก็สีเน่าๆแล้วครับผมก็เลยบ่เอาเนาะครับพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดครับพี่น้อง หลังนี้โอ้หลอนหลอนครับหลอนอีกครับ พู้นครับไปเบิ่งหลังพู้นอีกครับ หม้องข้าวดำเนาะครับพี่น้องเนาะอือฮึ หลังนี้คือทรงมีอาการอยู่ครับ โอ้สายเบ็ดตึงอยู่เนาะครับเนาะแต่ว่ามันเป็นจั่งใดครับ โอ้มันลากไปกินซื่อๆครับพี่น้อง สายตึงอยู่ครับ โอ้ยหลอนอีกคือเก่าครับพี่น้อง ไปครับ จั่งใด เสร็จบ่อู้เรียบร้อยครับอื้อ เข้าหัวเลยครับพี่น้องหั้นผมฟันเอาเนาะครับเนาะ อยู่ต่ำต่ำไกลๆเลยครับ อยู่ในนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ เอ้ยเสร็จของดองครับ ไปครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เบิ่งแหน่ครับนี่เบ็ดผมมันจั่งใดครับนี่ ปลามากินจั่งใดครับนี่แต่ว่าเห็นปลาอยู่ครับนี่ เบิ่งช่วยผมแหน่ครับบัดนี้ ปลานอนแอ่งแล่งอยู่ครับพี่น้อง นี่ อื้อ มันแนวใดล่ะครับพี่น้องบัดนี้ ปลาข่อนอนแอ่งแล่งอยู่เนาะครับเนาะ อืม คือมาแปลกแท้ครับบัดนี้ มันถูกหยังครับนี่ ผมก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเป็นจั่งซี้พี่น้องมันเป็นหยังล่ะครับ ไปโดนหยังน้อผมว่าแต่ว่ามานอนแอ่งแล่งอยู่เนาะ คันว่าถูกเบ็ดก็บ่แม่นครับนี่ อู้ยไซส์บักใหญ่เลยครับ ไซส์บักอย่างงามเลยครับนี่
เบ็ดผมอยู่นี่นี่พี่น้อง เบิ่งแหน่ผมตกใจเลย ที่แรกว่ามันถืกปลาเนาะครับเนาะ เออมันมาจั่งใดเนาะผมว่า อืมใส่บักงามเลยครับ บาดนี้ ถืกแล้วเพิ่นสั่นอู้ อู้ยเอาเลยครับเอาเลยครับบาดนี้อู้ย สุดยอดครับสุดยอดครับตัวนี้ ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุกนาใหญ่แรงครับ
ใส่เหยื่อไปว่างหัน
บ่นั่นล่ะเราว่ามันต้องยามเร็วๆเดะ
โอ้ย
ซั้นมันหลุดเดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้อง พู้นครับ บักใหญ่เลยครับบักเอฟเลยครับพี่น้อง เอ้ยแน่นอนแรงครับ รอบแรกครับผม ใส่เหยื่อไปว่างหั้นเนาะครับเนาะหมานอยู่ครับพี่น้อง พอได้แกงอยู่ดอกเนาะครับเนาะรอบแรกครับก็จั่งท่าไปยามกันอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง นะครับ
ใส่เหยื่อไปว่างหันเลย
ใส่เหยื่อไปว่างหั้นบ่
อ่า
เอ้ย ถ้าว่าเราใส่ไว้เหิงๆมันสิบ่อันนั้นเนาะ
อืม
มันสิร่อนเบิดแม่นอยู่ดอกมันหลุดครับ คันใส่ไว้โดนโดนมันสิหลุดครับพี่น้อง นะครับรอบแรกก็พอได้หมานอยู่พี่น้องครับ ลุ้นนำกันอีกครับ ได้ครับพี่น้องคือสายตึงๆครับ อืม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 ฮ้วย เข็งน้อยครับพี่น้องปลาเข็งน้อยครับ โอ้ยปลาเข็งน้อยเนาะครับเนาะนี่ พี่น้อง ปลานาก็ส่ำนี้ล่ะครับพี่น้องเนาะ ใส่มินิครับใส่จิ๋วๆครับพี่น้อง ก็มีตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะครับเนาะบางหันก็ได้ปลาดุกอยู่ครับ ไปครับผม
อื้อพี่น้อง หลังนี้มีอาการครับมีอาการอู้ยเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว อู้ยปลาดุกปลาดุกปลาดุกพี่น้อง อู้ยปลาดุกใส่นี่ แน่นอนนะครับพี่น้องมาเลยครับ อุ้ยใส่สวยเนาะครับขออภัยครับบางหันมีคนโทรเข้าเนาะครับพี่น้องเนาะ อุ้ย มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วพี่น้อง อุ้ยใส่สวยครับครับ ใส่นี่ถือว่าผ่านเลยพี่น้องครับเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตปลดกันครับพี่น้อง
หลังนี้เป็นยังไงพี่น้องอู้ยมีอาการครับมีอาการ ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุก เดี๋ยวผมตั้งกล้องอันนี้ก่อนครับ ปลาดุกครับพี่น้อง อู้นั่นนั่น นี่ครับนี่ครับ ปลาดุกครับปลาดุก โอ้ ใส่น้อยๆเนาะครับพี่น้อง ใส่จิ้วๆครับ เหงื่อก็เบิดแล้วเด้อพี่น้อง สงสัยสิได้ ถ่ายส่ำนี้เนาะครับเนาะ เหงื่อก็เบิดแล้วครับ
ครับ คือจั่งผมย่างมาฮอดเนาะครับพี่น้อง ยังเห็นเป็นคือทรงปลาอยู่ครับ อู้อู้ปลาค่อน้อยครับปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อครับเด้อ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงครับ โอ้ยกินเลิกขนาดเลยพี่น้อง น้อยแต่ว่ากินเลิกครับ ช่วงนี้ปลามันทันใหญ่เนาะครับเนาะ ก็บ่ค่อยกินเบ็ดปานใดดอกครับ ตัวน้อยๆครับ แต่ว่าก็พอได้ป่นพอได้แกงนี่แหละครับมื้อนี้เนาะก็มาสรุปผลงานเลยครับยามมาหลังสุดท้ายแล้วเนาะ หลังที่บ่ถืกผมก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อครับ เนาะ ครับมาสรุปผลกันเลยเนาะครับเนาะ ผลงานมื้อนี้ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง พอได้แกงอยู่ครับ เนาะ ครับผมมื้อนี้ก็ออกมานอนนาเนาะครับ มาเลาะเบิ่งข้าว มานอนอยู่นาเนาะครับมื้อนี้ ก็ ใส่เบ็ดเล่นไปนำเนาะครับก็เป็นเหยื่อใส่เดือนครับผม ปลามันบ่ทันใหญ่ปานใดครับ อ่าก็มาใส่เล่นๆเนาะครับพี่น้องเนาะ ถ่ายคลิปไปนำพี่น้องเบิ่งผมก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะครับที่เข้ามารับชมจนฮอด ตอนนี้เนาะครับเนาะ ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจากช่อง เดินป่า Channel เนาะครับเนาะ ถ้าช่วงเฮ็ดออกหลายๆก็สิขึ้นภูพู้นล่ะครับพี่น้อง ก็บอกง่ายๆผมมีคลิปหยังผมก็ลงเบิดล่ะครับพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ พอได้อ่อมพอได้แกงอยู่หรอกครับพี่น้องเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ